คุณดาวทำอะไรครับ อาชีพงานประจำที่ที่เราทำอยู่เป็นประจำ
ไม่หลักไม่หลักไม่หลัก
แต่ว่า หมายถึงว่างานที่เราทำเพื่อหาเลี้ยงชีพเพื่อให้ได้รายได้มาจุนเจือครอบครัวเราเนี่ยเราทำอะไร
ก็ว่างส่วนใหญ่ก็ว่างส่วนใหญ่
ว่า
ไม่คุณมาทำไมเนี่ยมามาทำมามาแข่ง
คือจริงๆอ่ะผมชอบผมชอบพี่เบนมาตั้งนานแล้ว
ครับ ชอบคุณเบนก็เลยจะมาสมัครแข่งกับเบน
ผมไม่เคยเห็นหน้าว่าคนไหนคือคือพี่เบนคนไหนคือคือพี่เบน
ชอบเบนแล้วคุณไม่เคยเห็นหน้าเบนได้ไงอ่ะ
ผมชอบเสียงเพราะ
อ๋อ
เพลงนี้เป็นจริงๆแล้วเป็นของ
พี่แจ้
ผมรู้ผมรู้
โอ้นี่ไอดอลผมเลยนะฮะพี่ดาวขำมินนะครับผมแล้วก็อีกคนหนึ่งพี่รัศมีแขนะครับผม
อ๋ออ๋อสวัสดีค่ะ
นี่ เดี๋ยวถามพี่ดาวขำมินก่อนดีกว่ารู้ตัวไหมว่าตอนนี้ตัวเองดังมากมีคนมาขอลายเซ็นถ่ายรูปไหมฮะ
สวัสดีค่ะพี่ดาว
รู้สึกตัวอยู่
รู้สึกตัวอยู่ว่าตัวเองดัง
ไม่คือรู้รู้รู้สึกตัว ใครผมเนี่ยแจ็คจนเออ
อะไรวะเนี่ย ผมถามว่าพี่รู้รู้สึกตัวไหมว่าตัวเองตอนนี้ดังมากแล้วก็มีคนติดตามเยอะมากคนดูเป็นล้านเลยอะ มีคนมาขอลายเซ็นถ่ายรูปไหม
โห ก็ต่างคนต่างถ่าย
ต่างคนต่างถ่าย แล้วก็ตอนนี้นี่หนักสุดเลยมีแฟนคลับด้วยรู้ยัง
ก็แล้วแต่ครับ
คุยกับพี่คนนี้ดีกว่า พี่ช่วยพี่พี่ช่วยผมหน่อยได้ไหม
อ่าดี พี่ดาวคะ
เออ
อืมตอนนี้กี่โมง
ใช้คำว่าค้าเหรอ
อุ้ยไปไม่เป็นเลยอ่ะ <laughs>
ผมว่าผมเอาคนคนกลางมาช่วยดีกว่าขอต้อนรับนะครับคุณน้ำชาครับผมมามามาคุยกันตรงนี้ดีกว่าพี่พี่คุยไม่รู้เรื่องเลยอะ
พี่ดาวเดินได้ไหมคะ พี่ดาวเดินได้นะคะ
พี่ได้ใช่ไหม
ได้
กินน้ำอะไรก่อนไหม
กินมาก่อนแล้วครับ
กินมาก่อนแล้วนะ เอาไปเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คือตอนแรกผมปวดหัวไปเลย
อ่ะพี่ดาวนั่งไหน
ผมอะ
อ่ะพี่ดาวนั่งนี่
นั่งนี่เลยค่ะนั่งนี่เลยค่ะนั่งเลยค่ะ
ชื่นชอบพี่เขามาก
อ่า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 
แล้วยังไงพอเจอแล้วเป็นไงเจอแล้วเป็นไง
พี่ดาวขำมินผมเป็นแฟนคลับพี่นะ จริงๆเนี่ยผมเป็นแฟนคลับพี่จริงๆนะเนี่ย
ผมจำได้ครับ
เจอแล้วงงไหม
ใครใครนี่ใคร
ตอนแรกตอนแรกไม่ใช่อย่างนี้นะ
เอาทำไมอ่ะ
หลอกกว่านี้
ก็
หลอกกว่านี้เหรอคะ
ครับ อันนี้อันนี้คือคุณแจ็คไง
แจ็คไหน
แจ็คนี่ครับ
มานะแจ็คมานะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยปวด
ขอถามเองขอถามเองคุณดาวคะมีข่าวคุณดาวตอนนี้รวยมากซื้อรถเบนซ์จริงปะคะ
เออ
ไม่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 ใช่รถผมหรอกครับ
อ้าวแล้วรถใครอะคะ
รถใครอ่ะ
รถผมซื้อต่อเข้ามา
ซื้อต่อเขามา
ก็รถพี่แหละ
ก็คือรถของคุณดาวเป็นรถมือสองอย่างเงี้ยเหรอ
คือ คือจริงๆมันไม่ใช่รถรถผมแต่ว่าไอ้ไอ้ที่ซื้อ ที่ซื้อคือคือ ใครคนซื้อ
หนูไม่ได้ซื้อค่ะพี่ดาว
แต่มันนี่นี่นี่คือมุก
หนูไม่ได้ซื้อเนี่ยหนูไม่มีใบขับขี่ค่ะ
นี่นี่คือมุกใช่ไหมหรืออะไร
คือ พี่ไงเงินพี่ซื้อไงใช่ไหมครับ
อ๋อเงินพี่ชายครับ
อื
เอาเงินพี่ชายแต่เป็นรถพี่
ม
รถผมนี่
เออก็รถมือสองของพี่ไง
เออนั่นแหละ
ครับ
เออมึนจริงๆเนาะ
มือนะน่าจะเช้าเราเช้าไปนะ
เดี๋ยวนะแล้วแล้วแล้วเวลา
แต่เขามีแฟนสวยนะมีแฟนสวยใช่ไหมแฟนเราสวยใช่ไหม
ก็เป็นผู้หญิงนะครับ
เป็นผู้หญิงก็ต้องสวยสิไม่เข้าใจเหรออีโง่อย่างงี้
เออ
เมื่อเขาไม่ได้พูดงอ
อันนี้อ๋อโอเคโอเค
เอางี้ครับ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาแล้วเวลาอยู่ในกองคุยกันรู้เรื่องไหมอะคะ
รู้เรื่องนะคะปกตินะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าถามว่าเราคุยหรือเปล่าดีกว่าเอ
เออเออ
อ
เออแล้วแล้วหมายถึงอะไรอะ
เออ
ฮะวันจะว่าจะคุยเลยก็ก็
เราคุย
เราไม่ได้เจอไม่ค่อยได้เจอกันในกองเออไม่เจอกับพี่ดาวพอเจอก็
อ๋อไม่ค่อยได้เจอกัน อ๋อเหรอคะ
เออไม่คุยดีกว่าเออสบายใจกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
รู้สึกไงเขาไม่คุยกับเรารู้สึกไงเขาไม่คุยกับเรา
เดี๋ยวนะ
ไอ้นะครับ
รู้สึกไงที่คนในกองไม่ค่อย
รู้สึกไง
เอาดีๆเอาดีๆ
คุยกับเรา เป็นไงครับ
คือคือจะบอกว่าเวลาเราถ่ายทำเนี่ยเราคือเราชากับเออเจมส์กับกับรัศมีแขเนี่ยจะเจอ
กลัวว่า เออ
อ่า
กันตลอดนี่ก็เป็นเพื่อน
ค่ะ
ใช่
กันก็เลยชวนมาเล่นด้วยกัน
อื
ค่ะ
เออสวยด้วย
แล้วแบบเราก็จะไม่ค่อยได้เจอฝั่งที่เป็นแบบว่าตลกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะ
ม อ๋อไม่ได้
เออ
อยู่กันคนละด้านอะไร
เจอ
เอ
แบบนี้
อ๋อ
อันนี้อันนี้แก้วใครแก้วมันแล้วป่ะครับ
อ
แก้วไข่ก็มาใช่คุณจะเอาไหมเอาได้นะ
ได้ได้ได้ ได้เลยค่ะดื่มได้เลยค่ะ
ไอ้ยังยัง ถามไม่เฉย
เอา
แล้วเราขอถามแล้วคุณอาเวลาเวลาอยู่บ้านเราเราจะแบบเราจะมึนๆแบบนี้ไหม
ไม่ผมคุยกับแมว
คุยกับแมวแล้วกับแล้วกับแล้วมีมีมีภรรยาใช่ไหมคะ
ครับ ผมครับ
ค่ะมีภรรยาไหมคะ
โหโห มีครับ
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวก่อนโอ้โหนี่โอ้โหนี่คือคนเดียวหรือว่ายัง
มีแล้วแล้วแล้วเราคุยกับภรรยาไหมอะ
ครับ
ไงคะ
แล้วเราคุยกับภรรยาไหมคะเวลาอยู่บ้าน
อ๋อ
ก็ผ่านแมวบ้างคุยกันคุยกันเนี่ย
คุยผ่านแมว
อ๋อ
อ๋อ
กระซิบแมวให้บอกไงเหรอ
แมวเป็นล่าม ใช่แมวเป็นล่าม
เออ
เออวันนี้เราเราคงจะรู้เรื่องกันนะ
อ่ะ ผมถามน้ำชาดีกว่าน้ำชาเดี๋ยวนี้ไม่ออกซิงเกิลเพลงแล้วเหรอ
อ๋อย
รักในการแสดงใช่ไหมคิดจะ
อ๋อตอนนี้ก็กำลังเล่นละครอยู่ค่ะ แล้วก็เอ่ม
อ๋อในละคร
อืม
ใช่แล้วก็ทำซิงเกิลอยู่ คือตอนเนี้ยเรื่องเพลงชาหายไปนานมาก ทุกคนจะต้องถามว่า
เออ
ยังร้องเพลงอยู่หรือเปล่าอะไร
อือ
ครับ
อย่างเงี้ยจริงๆแล้วยังร้องอยู่แต่ว่า
หือ
คือเรียกว่าอะไรคือเพลงมันใช้เวลาเหมือนต้องดีจริงๆถึงจะปล่อยออกมาอะไรเงี้ยมันก็ใช้เวลานิดนึงอะค่ะ
อือหือ ค่ะ
อ๋อ
ใช่
ก็เลยต้องรอก่อนใช่ไหม
แจ็คขำอะไร
ผมชอบพี่เขาผมชอบพี่ดาวมาทุกวันได้ไหมเนี่ยคิดถึงจังเลย แฟนคลับปะเนี่ย
เดี๋ยวผมย้ายบ้านมา
เดี๋ยวย้ายบ้านมา
เดี๋ยวย้ายบ้านมาอยู่นี่
ย้ายบ้านมาอยู่กับแจ็คเลย
ดูลงทุนมาก
ไม่เอาพูดเล่น
โอ้ย
นี่แต่ต้องคนนี้รัศมีแข
ค่ะ
ดาวรุ่งพุ่ง่แรง
นี
รัศมีแขบ้านอะไรคะ
ดาวหน้าใหม่
ฮะ
บ้านอะไรนาย
บันแซ่เอ
บ้านแซ่รัศมีแขบ้านแซ่
อบันแซ่อยู่พระประแดง
ประมาณแซ่นี่แต่
อ่า
อืม
ว่าเห็นว่าตอนตอนไปสมัครที่แกรมมี่คือได้
ใช่
อ่า
แบบไม่ได้คาดฝันไม่ได้ตั้งใจเลยใช่ไหมคะ
ก็ถามว่าในใจลึกๆแล้วเนี่ยเราก็มีความแบบมั่นหน้า ค่ะพี่ดาว หนูขาวเนาะดูเกาหลีเนาะสวยปะ
อันหน้าหนูเลยเมินเลย
ไม่ก็คือเดินเข้าไปในตึกคือก็คือเอาบอกตรงๆเลยก็คือปกติแล้วชีวิตตัวเอ่อตัวเราอยู่สต็อกโฮล์มอยู่
ค่ะ
ครับ
สวีเดนเราก็มาเมืองไทยเออเนี่ยต้องมาหางานแน่เลยเพราะว่าเออพี่
อือหือ
อ่า
แท่งพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์
อือหือ
ไป
อ่า
อ่า
แบบเนี่ยมาเนี่ย character อย่างนี้เมืองไทยยังไม่มีนะยังไม่มีนะเราก็แบบเฮ้ยเอาจริงเหรออ่ะเชื่อก็เชื่อก็เลยเก็บเสื้อผ้ามามาแล้วก็ไปประกวด
ค่ะ
เค พี เอ็น พอประกวด เค พี เอ็น เสร็จปุ๊บเนี่ยก็อยู่สีน้ำเงินนะคะทีมหน้าตาดีนะคะไม่
อื
ครับ
เกี่ยวกับเสียงย้ำอีกทีว่าทีมหน้าตาดีอ่า
ม อือหือ
อ่า
เข้าไปด้วยเพราะหน้าตาอย่างเงี้ยแล้วก็พอติดรอบสามสิบคนแล้วก็ตกรอบเอออย่าใช้คำว่าตกรอบใช้คำว่าศักยภาพในการร้องเพลงของเราเนี่ยมันมีน้อยเออ
มั่นใจ
อ๋อไม่เหมือน
อืม
ทำให้เรา
หน้าตา
ใช่ทำให้เราไม่ได้ผ่านไปในรอบลึกๆ
ที่หน้าตาดี อือ
อ่า
เสร็จแล้วเราก็เลย
หือ
อ่า
ตัดสินใจว่าทำไงดีฉันไม่มีงาน เราก็ เดินไปตึกแกรมมี่เลยเขียนเรซูเม่แล้วก็เข้าไป
อือหือ
reception ยังถามเลยบอกมาทำไมครับอยากเป็นดาราค่ะเ
เอออยากเป็นอะไร
โอ้โหมั่นใจ
ออ
อยากเป็นนักร้องคุณดาวขำมิน
อ่ะ เออ
คุณเป็นนักร้องอยู่แล้วดิคุณสอนเขาได้ไหมเรื่องการร้องเพลง
สักท่อนได้ไหมคะ
สักท่อนหนึ่งเอา
สักท่อนสักท่อน
ปาปิยะเกย
ฮะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
จะเป็นเป็นผมจะใช้ในการเทสร้องครับ
ปะเปียวเกย
อ่า
ครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะเอาไปร้อง
ปาปิยะเกยเออ
น้ำชา ผมถามจริงน้ำชาอยู่ในกองนี่ปวดหัวไหม
เหมือนคุยกัน
อย่ามาปวดหัว
ดูเหมือนคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักคนเลยเนาะทีเนี้ย
อืม
หนังชื่อนี้เรื่องอะไรหนังเรื่องนี้ชื่ออะไรอ่ะ
เออ
เออหนัง
เลิฟอะไร
เลิฟอรูมิไลท์
อ๋อ
รักอะไรไม่รู้
อื
โอ้ยอันนี้รู้เรื่องนะ
โอเคถ้า
ม
รู้เรื่องรู้
หนังเป๊ะถ้าหนังเป๊ะ
รู้เล
เรื่อง
ย
เอ๊ะเดี๋ยวนะแล้วแล้วเมื่อกี้เรื่องงาน
เออ
ยังตอบไม่จบเลยนะ
อ๋อ
แล้วสรุปยังไงไปทำงานแกรมมี่ได้ยังไง
อ๋อสรุปก็อ๋อก็เดินเข้าไป reception ก็ถาม reception ก็ถามว่าเออมาทำอะไรอยากเป็นดาราค่ะอย่าง
แล้ว
อันนี้
เงี้ย
ไงต่อแล้ว
นี่นี่
แค่นี้แล้วก็
ไงต่อ
เขาไม่มีรถนะ
จบเลย
เอ้าแต่เรามีใช่ไหม
ไม่เขาเดินเข้าไป
เดินเข้าไปไม่มีรถเออจบ
เออ
ต้องขอบอกไว้ก่อนว่า
แจ็คแจ็คเดี๋ยวก่อน
ไม่ตั้งแต่ทำงานในวงการมานะครับวันนี้เป็นวันที่ใช้สติเยอะที่สุดเออจะพยายามรวบรวมสติให้ได้มากที่สุดเออต้องบอกเลย
อ่ะ อ่ะอยากเป็นดาราแล้วไงต่อ
อ่าอยากเป็นดาราแล้วก็เข้าไปเข้าไปเสร็จก็เดี๋ยวก็ไปหาพี่เขาแล้วก็ present ตัวเองบอกว่าเออหนูสวยนะหุ่นเสียมากเลยเนี่ยผู้ชายคนไหนชอบเออเข้ามาเลยอะไรอย่าง
อ่า
อ่าฮะ
เงี้ยด้วยความเขาเห็น personality ของเราซึ่งเออเขามี character นะรัศมีแขเขาสวยมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้งานก็ได้รายการก่อนทำรายการกับป้ามอริสเคคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยเจอกันครั้ง
อืม โอ
เขา
้
แรกตกใจมาก
มีความคล้ายกันนะคะ
อืมคล้าย
เออเจอกันครั้งแรก
เออ
จริงๆนะ
ตกใจมากเหมือนกันมากแล้วเราก็แบบพอเจอป้ามอเสร็จเราบอกเลยนะว่าแก่มาเราจะไม่เป็นอย่างป้าอย่างเงี้ยเออเราจะสวยกว่านี้
ว่า โอ้โห แต่เราเหมือนมากนะเอาตรงๆนะ
เหมือนมากเหมือนจะตกใจเสร็จแล้วก็มีละครละครเรื่องแรกก็คือมินมิว to be continue เออ
ค่ะ
เออ
ซึ่งบทที่ได้เนี่ยก็เล่นเป็นกระเทย
อือ
อ่า
ซึ่งถามว่า
หือ
นั่น
ยากไหมก็ยากมาก
อ่
อือหือ
เพราะว่ามันมัน
า
ไม่ตรงกับ character เลย
มัน เออปกติเราเป็นคนแมนแมนไม่งั้นไม่ไว้หนวดอย่างเงี้ยหรอก
เล่นเป็นกระเทยได้ไหมเราเล่นเป็นกระเทยได้ไหม
ผมอะ
ได้ไหมหนึ่งหนึ่ง
ทุกทุกทุกบท
ได้หมดเหรอ
ได้ทุกบท
ได้หมด
ลองคุยกันนิดหนึ่งได้ไหมฮะลองคุยกันนิดหนึ่งเป็นกระเทย
เออมา
อ่ะไป
ไฮพี่ดาว ทำอะไรวันเนี้ย
อืม บ้านเรานี่นะ
ฮะ
ไม่ได้อยู่ใกล้กัน
ใช่
ใช่
อะไรอ่ะ
คุยภาษาเดียวกันบ้าง
เหมือนคุยภาษาประวานอ่ะ
แต่กินน้ำก่อน
นี่ เอาอย่างนี้มาพูดถึงบทในบทแต่ละคนในภาพยนตร์เรื่องนี้ดีกว่า
<laughs> ไปไม่ถูกเลย
เออ
ว่าใครเล่นเป็นอะไรคะอาน้ำชา
อืม อ่า
ค่ะเอ่อชาเล่นเป็นเบลล่านะ
ค่ะ
<laughs> ต้องถึงกับขนาดต้องกินน้ำทีเดียวแก้สถานการณ์ไม่ถูกอ่ะโอเคอ่ะ <laughs> ชาเล่นเป็นเบลล่านะคะเล่นเป็นดีไซเนอร์ในเรื่องแล้วก็
อ่า
อืม
เออมีบทบาทที่เป็นเหมือนภรรยาของพี่บอยอะไรอย่างเงี้ยพี่บอยก็เล่นเป็นเก้งเป็นตำรวจ
ค่ะ อ
จากหน้าที่การงานแล้วก็คือต่างกันมากอยู่แล้วแล้วเหมือนเออเรื่องการใช้ชีวิตเอ่อประจำวันหรืออะไรทุกอย่างมันต่างกันหมดเลย
ืม
ขออนุญาตขออนุญาต
อ๋อเอาเลยค่ะพี่ตาม
เอาเลยค่ะ
อ่าได้ได้
สบายเลย แล้วก็เออแล้วก็เลยมีเรื่องแบบขัดใจกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเข้ากันไม่ได้สักทีเหมือนวันนึงมาแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือน
อือหือ
ถูกๆคู่รักถูกๆ ใจ <laughs> แค่ขำได้ป่ะโอเค เป็นคนสบายดีใช่ไหมโอเคเอ่อก็ก็จะเหมือนเรียกว่าอะไรเหมือนเทียบกับคู่คู่รักทุกๆคู่คู่แต่งงานหรือยังไม่แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบวันหนึ่งมันก็จะถึงจุดที่ รู้สึกว่า มันแตกต่างกันมาก
อือหือ
อะไรเงี้ยเหมือนเราที่อาชีพ
<laughs> ไม่ยิ้ม
อาชีพการงานแตกแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ย
ดื่มได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะก็
อ่าฮะ
ก็เลยด้วยเหตุการณ์บางอย่างทำให้เราเนี่ย พลิกสลับร่างขึ้นมา
อื
อ๋อ
จากที่ไม่เข้าใจกันเลยก็คือแบบมันต้องเข้าใจกันมันต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนเป็นมุมเป็นแง่คิดให้กับทุกๆคนดูเลยไม่ว่าจะเป็นทุกเพศทุกวัยนะก็จะเหมือนพูดว่าเหมือนแค่เราเปิดใจเปิดใจหากันพยายามเข้าใจกันให้มากกว่านี้อะไร
ม อืม
ครับ
เงี้ยแล้วทุกอย่างมันก็มันก็จะดีขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็จะได้แง่คิดเอ่อแล้วก็ได้ความแบบบันเทิงตลกไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อือหือ ค่ะ อือหือ
อืม
แล้วคุณรัศมีแข
รัศมีแขเล่นเป็นอะไรครับ
นี่เป็นอะไรคะ
แหมพูดซะสวยงามแต่หมั่นไส้ อืม รัศมีแขนะครับรับบทเป็นเยสซี่ค่ะอ่าเยสซี่ออกเสียงถูกต้องไหมเยสซี่
เยส
เกต
อ่า
ซี่
ซี
เยสซี่
ซี
่
เยสซี่เป็นดีไซเนอร์
ในเรื่อง
ใช
อ่าเป็นอ่า
่เพื่อนของเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนเพื่อนสาวของน้ำชาเป็น
กัน
อ๋อ
เพื่อน
ค่ะ
ครับ
สาวของเบลล่า
อือ
อ่า
อะไรเงี้ย
หือ
อ่าอ่า
ก็ในบทก็อ่าถามอ่าบุคลิกก็จะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีหุ่นดีสวยงามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ออกไปทางเกาหลีนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ อือ
เนี่ยนะก็
แล้
หือ
เดี๋ยวก่อนนี่เกาหลีเหรอ
วจะความ เกาหลีเธอฉันฉันเกาหลีชามีเธอคนเดียวไม่เห็นที่เหลือเขาเห็นทั้งประเทศแล้ว
อ่ะไหนไหนนิดนึงนะเกาหลีภาษาเกาหลีดี
อายาเซโอ ได้แค่นี้แหละ
ได้อยู่นะ
ได้ไหม
ได้อยู่
อะไรก็ไม่รู้
ได้ไหมครับเกาหลีได้ไหมเราได้ไหมเกาหลี
แจ็ค
มาตรงโกโก้อีกชะ
นี่
ภาษาอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะถ้าจะถามคุณดาวว่าคุณดาวรับบทเป็นอะไรเนี่ยจะได้คำตอบไหม
โอ้โหอันนี้เขาแน่นถ้าเรื่องงานหรือเรื่องอะไรอ่ะรับบทเป็นอะไรครับในเรื่องนี้
อ่ะอ่ะ
คือ เรื่องนี้นะครับ มันมีหลายรสชาติ
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนอาหารในกองละ
มี อ่าฮะ
รสชาติ
นี่แหละ
แล้วแต่คนชอบมันมันเปรียบเสมือนรสชาติอาหารนะครับ
โอ๊ย
บางคนชอบเปรี้ยวชอบหวานชอบเค็มในหนังเรื่องนี้มีครบหมด
ร้องไห้
นี่ไงเห็นไหมก็คือ
อ๋อนี่เห็นป่ะเราถามเขานะเราถามเขาว่าเล่นเป็นอะไรแต่เขาบอกเรื่องอาหาร
เออ แต่เขาเขาบอกว่าคือดูแล้วเนี่ยมันคือกลมกล่อมไง
เออ
ทั้งเรื่องสรุปแล้วทั้งเรื่องใช่ไหมคะ
ครับเพราะ
สรุปแล้วบทเป็นอะไรนี่ก็คือ
บางคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวก็
อ่ะนี่
นี่ไงไม่บอก
ในใน
ไงเล่นเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้
ด้วยไม่บอกไม่บอก
<laughs> นี่แต่ว่าวันนี้นะคะเรามีบัตรภาพยนตร์มาแจกด้วยนะคะให้ตอบคำถามกันมาว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยพระเอกนางเอกคือใครนะ
เออ
อืม
พิมพ์ทีเว้นวรรคตามด้วยคำตอบนะคะจะได้รับรางวัลนะคะห้ารางวัลด้วยกันรางวัลละสองที่นั่งซึ่งจะได้ชมภาพยนตร์ในรอบเพรสเนี่ยในวันที่สิบหกตุลาคมนี้นะคะ
ครับผม
อ่ะให้น้ำชาฝากกันเป็นตัวแทนฝากภาพยนตร์ค่ะ
อ่ะ เธอฝากไปเลยฉันจะกันตรงนี้ไว้ให้เธอค่ะฝากเลยค่ะชาฉันกัน
คุณเตรียมตัว
โอ๊ย
ให้
คุณเตรียมตัว
โอ๊ยปวดท้องโทษค่ะ โอเค เอ่อก็ขอฝาก ขำ
ครับ
ขำพี่เขา
ไม่เป็นไรฉันกันให้
โอ๊ย
ฝากเร็วชา
ครั้งหน้าสัมภาษณ์ด้วยกันไม่ได้แล้วนะ
อืม
โอเคเอ่อ ขอฝากหนังเรื่อง Love อรุณไม่ได้รักอะไรไม่รู้นะคะภาพยนตร์ที่ ทั้งตลกทั้งได้ข้อคิดกลับไปนะคะแล้วก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยทุกคนเนี่ยดูได้หมดเลยจริงๆมันเป็นภาพยนตร์ที่แบบ
อือหือ
สอนเราเรื่องความรักจริงๆเลยอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้พูดเพราะว่าแบบตัวเองเล่นหรืออะไรคือมันดีจริงๆแล้วก็รู้สึกพอเล่นไปด้วยแล้วมันซึมซับมากยังไงก็ขอฝากเออหนังเรื่องนี้ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
Love อรุณไม่ได้รักอะไรไม่รู้นะคะเอ่อขอฝากทุกคนไปดูด้วยค่ะ
ค่ะ
เอาละครับเอาละครับมาถึงพระเอกของเราครับฝากผลงานหน่อยครับ
อืมสวยงาม
เข้าวันไหนอะไรยังไง
เลิฟอลูมิไลท์รักอะไรไม่รู้ไปดูนะ
เออ
ไปดูนะจบเข้าใจไหมแจ็ค
มีความสุข
อ๋อไม่ไม่จบ
มีสนุก ปนความสนาน
โอ้ยมีกรเป็นกรได้นี่อ่ะ
ครับ
สักนิดครับฝากแบบกรครับ
ไปรถยนต์ไปรถไฟถึงไม่นาน
อ่า
อืม
ดูสนุกสนาน เลิฟอะไรไม่รู้รักอลูมิไลท์ ไปเร็ว
ฮะ
ไปดูสรุปแล้วไปดูโอเควันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณทั้งสามท่าน
ขอบคุณมากค่ะ
ที่
ค่ะ
ที่ยี่สิบเก้านะครับ
อะไรนะครับ
วันที่ยี่สิบเก้าตุลาคม
วันที่ยี่สิบเก้าวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมนะคะเข้าโรง
พี่ไปไหมพี่ไปไหม
โอ้วันเกิดผมอ่ะ
เกิดยี่สิบเก้าตุลาคมเหรอคะ
ไม่ผมเกิดจะไปดูหนังเรื่องนี้ให้ได้แล้วก็ตรงกับวันเกิดด้วยต้องไปครับต้องไป
อ่ะ เกิดอยากจะไปดูหนัง
ไม่ใช่วันตรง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 วันครับไปไปดู
ตรง อ๋อโอเค
เอาตรงนะตอนแรก
หนังวันยี่สิบเก้า
โอเค
ง่วงมากเลยตื่นแล้ว
โอเค
ตื่นเพราะพี่เนี่ยผมรักพี่มากเลยเนี่ย
คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน WoodyTalk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
เอา
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออกดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่ไม่ไม่กดห้าม
เอา
กด
ไม่เอา
ปิด
กด
ไม่เอา
กดกด
เดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะก็
กดค่ะกด
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ
เอากดก็ได้อะ
งั้นกดกดอ่ะกด